ปลาฉลามผสมพันธุ์กันอย่างไร คงจะมีคนสงสัยกันนะครับ ปลาฉลามมีการผสมพันธุ์ได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือข้อ 1 การออกไข่มาผสมกับน้ำเชื้อของตัวผู้ภายนอกร่างกายของตัวเมียนะครับ ซึ่งไข่ก็จะพัฒนาต่อไปเป็นลูกปลา 2. การผสมพันธุ์ภายในร่างกายของตัวเมีย และก็เมื่อไข่เนี่ยได้รับการผสมแล้ว ก็จะอยู่ในร่างกายของตัวเมียและได้รับอาหารจากสายรกของตัวเมียนะครับ จนพร้อมที่จะคลอดออกมา โดยที่ปลาฉลามตัวผู้เนี่ยจะกัดครีบของตัวเมียนะครับไว้ให้แน่น เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่หลุดออกจากกันเวลาที่อวัยวะของตัวผู้เนี่ยสอดใส่เข้าไปในอวัยวะของเพศเมียนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในเพศเมีย ฉลามเนี่ยจะตั้งครรภ์บางชนิดนานถึง2 ปีเลยนะครับ จึงถือว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีการตั้งครรภ์นานที่สุดนะครับ ซึ่งปกติจะนาน 9-12 เดือนเท่านั้น ปลาฉลามหนูถึง 31 เดือนเลยนะครับ จึงนับว่าเป็นสัตว์ที่ตั้งครรภ์ได้ยาวนานมาก และเมื่อพร้อมก็จะคลอดออกมาเป็นตัวนะครับ ดังที่เห็นในภาพนะครับ